สวัสดีค่ะสำหรับชาวราศีพฤษภนะคะวันนี้เราจะมาดูเรื่องความรักให้สาวๆ เมื่อกี้นี้เราดูให้สาวๆราศีเมษไปแล้ว ครั้งนี้เราจะดูให้สำหรับสาวราศีพฤษภว่าเป็นยังไงบ้างในเดือนเมษายนนี้เอาแบบว่าเดือนหน้าร้อนๆเลยว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นในระยะเวลาอันใกล้นี้นะคะ ไพ่ออกมาบอกว่าเอาข้นๆเลยนะไม่ต้องเกิดอะไรมากเอาข้นๆเลยชาวราศีเมษเอ้ยชาวขอโทษค่ะชาวราศีพฤษภเนี่ยตอนเนี้ย ความรักคุณอ่ะเข้ามาแบบ มันเป็นความรักในที่ทำงานก่อนเอาเกริ่นง่ายๆสำหรับคนที่เอาความรักใกล้ๆก่อนไพ่ออกมาบอกมันมีความรักในที่ทำงาน Office Love เนี่ย ภาษาอังกฤษนิดนึง Office Love มันเป็นความรักในที่ทำงานมันเป็นความรักแบบหรือคนที่เจอกันแบบในสายงานเดียวกันบริษัทเดียวกันอะไรเงี้ยมีการแอบชอบกันหรือมีการเริ่มต้นสัมพันธภาพจากการเป็นเพื่อนการสนใจจีบเล็กๆสนใจเล็กๆส่งจดหมายสมัยก่อนก็ส่งจดหมายเล็กๆให้ดอกไม้อะไรเงี้ยหรือว่าเข้าไปตีสนิทแอบรู้ผู้หญิงก็ชอบผู้หญิง คุณผู้หญิงก็รู้แหละว่าเขามาจีบตอนนี้อารมณ์เนี้ยมันเข้าขึ้นมาแต่บางคนใจแข็งนะบางคนใจแข็งเพราะอะไรรู้ป่ะเพราะตอน แหละที่ผ่านมาเจอคุณจะเจอแต่ผู้ชายที่ออกเจ้าชู้เจ้าชู้ลักษณะแบบเจ้าชู้บ่อยๆอะไรเงี้ยบางคนก็ไม่ค่อยชอบไงผู้หญิงส่วนมากไม่ค่อยชอบผู้ชายเจ้าชู้เลยแต่บางคนแบบคือมันดูมีเสน่ห์เซ็กซี่อะไรเงี้ย <laughs> เพื่อนบอกว่าผู้ชายมีเสน่ห์ดูผู้ชายเจ้าชู้ดูเซ็กซี่ดีนะอะไรอย่างเงี้ยบางคนก็ชอบสเปคแบบนี้เหมือนกันมีเคสแบบนี้เหมือนกันนะคะแต่เนี่ยชาวราศีพฤษภเนี่ยเป็นคนตรงๆไม่ชอบคนที่แบบ เจ้าชู้ถ้ารักเดียวก็รักเดียวไปเลย แล้วก็ จะออกขี้หวงหวงแบบงอนงอนนิดนิดเล็กๆอะไรอย่างเงี้ยจะเป็นแบบว่าขี้งอนขี้น้อยใจเล็กๆชาวราศีพฤษภจะเป็นคนอ่อนนอกแข็งในนะดูงอนงอนอย่างนั้นแต่ถ้าเขาตัดเขาตัดเลยแต่ถ้าเขารักเขารักเลยแหละรักแบบ รักแบบ รักมั่นคงอ่ะรักเดียวใจเดียวนะสาวราศีพฤษภจะเป็นประมาณนี้ความรักตอนเนี้ยบอกเลยนะ ใครที่วางแผนที่จะแต่งงานเมื่อกี้นี้สำหรับรักออฟฟิศไปแล้วรัก สายงานไปแล้วนะอันเนี้ยสำหรับคนที่เป็นแบบว่าสถานภาพชัดเจนแล้วมีการวางแผนแต่งงานกันจ้าตบมือกระดิ่งต้องมา ชอบจริงๆ <laughs> เนี่ยมันเป็นความเวลาดู ความรักแม่หมอมันมีความรู้สึกเป็นมีความรักไปด้วยเลยมันอินไง <laughs> สีชมพูไปแนวสีเดียวม่วงหวานหวานอะไรเงี้ยมันมีความรู้สึกว่าคุณน่ะ planning เอาไว้ว่าคุณน่ะ จะแต่งงานหรือไม่ก็มีการพูดคุยกันแบบจริงจังว่าจะแต่งงานมันเป็นความรู้สึกแบบตัวคุณน่ะเหมือนฝันมานานแล้วเหมือนฝันว่า ปีเนี้ยหรือว่าแบบสักวันฉันต้องมีรักสักวันฉันต้องมีครอบครัวสักวันฉันต้องแต่งงานบางคนแบบเป็นคนชอบใฝ่ฝันเวลาเดินผ่านร้านเวดดิ้งคุณจะมองชุดแต่งงาน ว้าว ชุดนี้แหละถ้าเกิดอนาคตฉันแต่งงานฉันจะต้องเป็นแบบนี้ฉันชอบแบบนี้ฉันชอบแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยบางคนจะมีฝันนะผู้หญิงส่วนมากก็จะฝันค่ะแต่แม่หมอไม่ค่อยฝันเท่าไหร่ ไม่ได้แต่งอะไรกับเขาหรอกนะคือจะแต่งแบบแนวฝรั่งอะเนาะแบบไม่ได้มีทางวัฒนธรรมไทยอะไรมาแบบนั้นแต่มันเป็นวัฒนธรรมที่แบบทางต่างประเทศก็เป็นอย่างไงนะก็โอเคง่ายๆที่นี่ก็จะง่ายๆแต่บ้านเราก็จะมีวัฒนธรรมที่น่ารักที่ควรคุณค่ากับการดำรงเอาไว้ที่จะแบบ วัฒนธรรมที่แบบว่าดูมีคุณค่าเนาะดูมีคุณค่าทางใจมีความรู้สึกว่ามัน love love แบบครอบครัวกับครอบครัวมาคุยกันอะไรอย่างเงี้ยมันเป็น ความหวานซึ้งที่คุณใฝ่ฝันและใจลึกๆคุณน่ะเป็นคนที่ มีเสน่ห์แบบเป็นคนที่แบบรู้ตัวเองนะว่าเป็นคนแบบมีคนเข้ามาจีบเยอะช่วงเนี้ยคุณใจลึกๆคุณก็รู้แล้วว่าแล้วมีใครที่เข้ามาเนี่ยตอนเนี้ย คุณเหมือนมีผู้ชายในใจอยู่แล้ว ว่าคนเนี้ยที่ตั้งเป้าหมายไว้แล้วว่าคนเนี้ยคุณจะแต่งงานด้วย ชาวราศีเมษเนี่ยตอนนี้อารมณ์เคสจะเป็นแบบนี้โมเมนต์จะเป็นแบบนี้พลังงานจะเป็นแบบนี้ต้องการที่จะแต่งงานต้องการที่จะคุยกันจริงจัง หรือไม่ฝ่ายชายออกมาบอกจริงจังและเขาคิดที่จะจริงจังกับคุณมันเหมือนของขวัญที่คุณรอคอยไว้เลยนะว่าวันเกิดปีนี้ฉันต้องการอะไรแล้วมันได้อะโอ๊ยกระดิ่งมาอีกรอบ <laughs> หมอก็เล่นเลยนะมาช่วงนี้ไม่ต้องมีเครียดกันใครที่แบบว่า ใครที่มีมันไพ่มันไม่ได้มีออกมาว่าคุณจะแบบ จะอกหักเลยนะมันไม่มีนะสำหรับชาวราศีพฤษภเนี่ยมันมีแต่ว่าคุณจะนิ่งๆบางคนบุคลิกจะเป็นนิสัยจะเป็นคนนิ่งๆเรื่องความรักจะเฉยๆจริงจังเรื่องการทำงานมากกว่าซีเรียสเรื่องการทำงานโฟกัสเรื่องความทำงานแต่ใจลึกๆคุณก็อยากมีแฟนนั่นแหละคุณบางคนแบบว่าจะมีโมเมนต์แบบเฉยๆนิ่งๆก่อนตอนนี้ยังไม่กล้าอะไรแต่ฝ่ายชายเนี่ยบุกแล้วฝ่ายชายจริงจังเลยนะฝ่ายชายจริงจังกับคนกับคุณเลยอะว่า ขอกลายเป็นแฟนได้ไหมจริงจังได้ไหม ชาวราศีพฤษภขอร้องคุณอย่าแข็งนะบางคนแข็งเลยนะชาวราศีพฤษภจะเป็นคนเฉยๆไม่ค่อยบางคนอ่ะบุคลิกบางคนนะมันบวกวันเดือนปีเกิดอะไรพวกนี้ไปด้วยมันก็จะมีลักษณะบุคลิกตามที่วันเดือนปีเกิดคุณเป็นนั่นแหละคุณก็จะบางคนจะนิ่งๆมีฟอร์มมีแบบ ชอบก็ชอบนั่นแหละบางคนมีผู้ชายหนุ่ม มาชอบคุณก็เลยมีกำแพงขึ้นมา คนหนุ่มๆมันจะรักกูจริงเปล่าวะ มันคุณก็ต้องใช้ระยะเวลาเดี๋ยวให้ผู้ชายเนี่ยเขาพิสูจน์ความจริงก่อนว่าเขาพิสูจน์รักแท้ เขารักจริงนะใครที่หนุ่มๆอ่ะเข้ามาจีบอ่ะแล้วคุณอายุเยอะกว่า คุณอย่าไปว่าตัวเองว่ากินหญ้าอ่อนนะเพราะดวงชะตาคุณมันใช่กับคนที่เป็นหนุ่มเนี่ยคนที่อายุน้อยกว่าดูดวงมาหลายคนแล้วนะครับชาวราศีพฤษภเนี่ยจะมีแฟนอายุน้อยกว่าเปอร์เซ็นต์หลายคนนะไม่รู้เหมือนกันนะว่า ชาวราศีพฤษภจะเป็นอย่างนี้เยอะไหมแต่จริงๆแล้วมันมีโทนประมาณเนี้ยเข้ามาหาคุณบ่อยมากแล้วคุณก็ถามว่าชอบไหมใจชอบแต่บางทีก็โอ้โหโกหกตัวเองนะเพราะมีความกังวลในใจลึกๆว่า แม่พอกูแก่แล้วกูมันจะชอบกูเปล่าวะมันจะยังรักแท้รักจริงเปล่าถ้าเป็นเขาเป็นคู่คุณไม่ต้องซีเรียสค่ะไม่ต้องตกใจเลยว่ายังไงเขาก็รักจนคุณแก่นั่นแหละยังไงก็มีความรักหลายคนนะคนรอบข้างหมอเนี่ยคือเขารักกันดีมากเลยผู้หญิงอายุมากกว่าเป็น10 ปีแต่ความเป็นหวานความหวานของคุณเนี่ยความดูเด็กของคุณเนี่ย ผู้ชายเขาดันไปชอบว่าจริงๆแล้วเขาไม่ได้มองตัวเลขอายุคุณเลยนะแต่เขามองข้างในคุณว่าคุณเนี่ยเป็นคนไม่ได้ทำตัวแก่ไงทำตัวสาวมาตลอดเวลามันก็จะดูแบบ happy ใครที่อยู่ด้วยผู้ชายที่อยู่ข้างๆด้วยเขาก็จะดูมีความรู้สึกว่าเขาไม่ได้ผู้หญิงแก่มีแฟนเป็นแฟนนะเขาไม่ได้บางคนบอกอายุเยอะไปเขาไม่กลัวเลยนะพวกนี้ที่เขาเข้ามาหาคุณน่ะให้คุณเปิดใจด้วยนะหนุ่มๆใครที่แบบว่า มีหนุ่มๆเข้ามาชาวราศีพฤษภเนี่ยช่วงนี้จะมีหนุ่มที่อายุน้อยแค่ 4-5 ปี 2-3 ปีโอเคแล้วมันเหมือนเพื่อนกันอย่าไปซีเรียสอะไรมากบางคนเนี่ยผู้หญิงลักษณะชาวผู้หญิงชาวพฤษภบางคนชอบพูดหยอดแบบพูดแบบ เตรียมโต๊ะโต๊ะโต๊ะอะไรเงี้ยแต่ผู้ชายอ่อนไหวนะเพราะเขาชอบพูดสเปคเขามันชอบคนที่อายุสูงกว่าไงสเปคเขา มัน ถูกใจตอนเนี้ย แบบคุณจะมีออร่าสำหรับหนุ่มๆเลยนะคนที่อายุมากกว่านี้ที่เข้ามาเนี่ย ก็คุณจะรู้สึกว่า ดูแข็งๆไปอ่ะมันดูไม่มีชีวิตชีวาเท่ากับหนุ่มๆบางคนอ่ะมีใจให้กับหนุ่มๆไปแล้วนะใครที่มีอายุมากกว่าเข้ามาจีบคุณก็จริงนะบางคนอ่ะมี2คนเข้ามาให้เลือกหนุ่มกับอายุมากกว่า ใจคุณเบี่ยงเบนไปทางหนุ่มแล้วนะเนี่ยใจคุณมันเอาเขาในตำแหน่งข้างๆกายคุณและข้างใจคุณแล้วแต่เพียงแต่ว่าความกังวลของคุณหรือว่าวางฟอร์มของคุณมีความนิ่งอยู่นิ่งๆอย่าบอกให้เขารู้อย่าบอกให้มันรู้ว่าเราก็ชอบเหมือนกันแต่ตอนนี้มีความรู้สึกว่าตัวคุณเนี่ยและตัวเขาอ่ะตัวไอ้หนุ่มๆคนเนี้ยที่มันเข้ามาก็มีเสน่ห์ด้วยนะเสน่ห์กับเสน่ห์ตีคู่กันและใจลึกๆของชาวราศีพฤษภก็มีความหวงหวงเหมือนกันนะนี่ไพ่มันออกมาแบบนี้แม่หมอก็ไม่ได้ก็พูดตีตามหน้าไพ่แหละไม่ได้บิดไปทางไหนหรอกก็ไม่ได้พูดเอาใจด้วยแล้วใจลึกๆตัวคุณเองก็ยังมีความรู้สึกว่า ความแข็งของคุณน่ะมันต้านตรงนี้อยู่แต่มันต้านความหวือหวาของหนุ่มๆอยู่แต่ ยังไงคุณก็ต้านไม่อยู่เพราะตอนนี้มัน spark มาแบบ อุ้ยมันเหมือนกับว่าคุณเคยโดนไฟช็อตจิ๊ดๆไหมพอช็อตปั๊บมือคุณชักออกมาถามว่าต่อไปคุณจะเป็นยังไงคุณก็อุ้ยกลัวมันจะช็อตยังไงต่อไปความช็อตตรงนี้แต่ความช็อตความจริงไฟช็อตกับความช็อตแต่ spark ความรักเนี่ยมันแตกต่างกันนะ พอมัน spark ปั๊บมันต่อไปด้วยเลยนะพอต่อไปด้วยโดยที่ตัวคุณไม่รู้ด้วยซ้ำไปว่าตัวคุณอะชอบเขาไปแล้ว เพราะความเตาะของผู้ชายนี่แหละของหนุ่มๆเนี่ยมันเตาะดีเหลือเกินเตาะจนแตกเลยใจคุณแตกเลยแตกโดยไม่รู้ตัวแล้วก็ปกป้องตัวเองไว้ด้วยมันมีกำแพงอยู่ตอนนี้กำแพงละลายไปแล้วจ้ะ <laughs> ชาวราศีพฤษภตอนนี้คุณรู้ตัวเลยนะคุณบอกว่าเดือนเมษาเนี่ยใครที่โดนจีบตั้งแต่ 2-3 เดือนที่แล้วตอนนี้ใจคุณสลายแล้วนะอย่าโกหกตัวเองเปิดหัวใจไปเลยค่ะ ว่าฉันก็ชอบเธอเหมือนกันถ้าเขามาพูดสารภาพรักคุณก็โอเคเลย you marry me โอเคค่ะเพราะว่าโอกาสเนี่ยผู้หญิงใฝ่ฝันนานแล้วนะว่าจะแต่งงานตอนนี้คุณมันได้เนี่ย เขามอบความรักให้แล้วเนี่ยตัวแต่ตำแหน่งตัวคุณแล้วก็ wedding อ่ะหมอไม่อยากจะแบบโม้นะเพราะไพ่มันบอกเงี้ยจะให้หมอตียังไงอ่ะคุณไม่ต้องเป็นหมอดูหรอกคุณดูสิว่า wedding กับกล่องของขวัญมันมาเนี่ยจะให้คุณตียังไงก็มันก็ต้องตีตามหน้าไพ่นึ่งไพ่แบบนี้ไพ่ oracle มันตีไม่ยาก แต่อยู่ที่ว่าตัวคุณน่ะ จะรับรักเขาหรือเปล่าถ้าคุณยังแข็งอยู่นะ ก็ ปล่อยเขาผ่านไปเขาจะได้ไม่เหนื่อย เอาเป็นว่าเขาจะได้ไม่ต้องเหนื่อยจีบคุณก็บอก goodbye เข้าไปแต่ถ้าคุณใจถามใจคุณดีๆชั่งใจชอบเขาเปล่าชอบผมก็ชอบชัดเจนไปเลยค่ะอนาคตจะเป็นยังไงไม่มีใครรู้หมอก็ไม่รู้หรอกบอกมาก็คือตามไพ่เท่านั้นเองว่าไพ่เนี่ยอนาคตคุณมันจะเป็นแบบเนี้ยจะตรงไม่ตรงมันก็ว่ากันอีกทีแต่ดูเราดูวงกว้างแต่ถ้าเกิดมันตรงกับคุณก็ กระดิ่งต้องมา แต่งเลยจ้าไม่ต้องไปคิดอะไรรับรักเลยจ้า เอาถือดอกไม้ยิ้มยิ้มเข้าไปในบ้านเลยใครที่โสดเปิดประตูเลยนะสำหรับคนไม่โสด12 นาทีแล้วเดี๋ยวจะพยายาม control ให้แค่15 นาทีพอแล้ว คนจะคอมเมนต์ว่าเราพูดมาก คนที่โสดคนที่แต่งงานไปแล้วตอนนี้มีโอกาสตั้งท้องด้วยนะ ใครที่ฝันไว้อะความสมบูรณ์แบบคือการตั้งท้องของคุณเนี่ย คุณวางแผนได้เลยใครที่มีลูกยากเนี่ยตอนเนี้ย ขอให้คุณพึ่งวิทยาศาสตร์ หมอบอกนี่บอกว่าไพ่ออกมาบอกว่าให้คุณพึ่งวิทยาศาสตร์ด้วยนะคะหมายถึงว่าการไปดูไปตรวจครรภ์ไปตรวจ <laughs> ขอโทษค่ะไปตรวจครรภ์ไปตรวจสุขภาพการวางแผนแบบจริงจังวางแผนครอบครัวเข้าไปหาคุณหมอปรึกษาคุณหมอคุณจะประสบความสำเร็จ ตบมือ ใครที่รอบุตรนะคะรอ อภิชาติบุตรมาเกิด ยินดีด้วยเดือนเมษาเนี่ยก็ ใครที่เป็นสามีก็บอกกระซิบข้างๆทำการบ้านเยอะๆหน่อยขยันหน่อยนะจ๊ะแล้วคุณจะประสบความสำเร็จ วันนี้เดี๋ยวแม่หมอขอแค่นี้ดีกว่าเอาแบบง่ายๆเลยเอาให้คุณคือ ไม่บิด happy happy 99% แน่นอนจ้ะชาวราศีพฤษภวันนี้ขอจบเพียงเท่านี้นะจ๊ะสาวๆราศีพฤษภเอาถ้าเกิดคนหนุ่มๆเข้ามาดูเข้ามาดูด้วยก็คุณก็พิจารณาดูว่ามันใช่เคสดู moment คุณไหมพลังงานเดียวกันกับคุณไหมถ้ามันใช่ก็ใช่เลยรับไปเลยจ้ะหมอยื่นให้เลยเอาไปเลยจ้ะ 100% นี่คือ 100% ในที่นี้คือพลังงานเนี่ย เอาไปให้คุณเลยค่ะอะไรที่ดีๆรับไปเลยค่ะไม่ว่าจะเกิดจริงไม่จริงทุกอย่างถ้าเกิดคุณพลังงานรับพลังงานบวกชีวิตคุณก็จะบวกบวกบวกไปเรื่อยๆค่ะใครที่เศร้าก็อย่าเศร้านะคะขอให้มีความหวังทางด้านความรักไปเรื่อยๆไม่ต้องไปท้อค่ะความรักมีทำให้เราสีชมพูเจ็บแล้วก็ปล่อยไปลบไปทิ้งไปเริ่มต้นใหม่จ้ะ I don't care ไม่เป็นไรข้างหน้ามีอีกเยอะค่ะไม่ต้องห่วงนะ70-80คุณก็มีรักได้ที่นี่80เขาก็ยังสตาร์ทกันเลยคุณบางคนเขาเป็นเพื่อนกันมาอยู่ด้วยกัน70สตาร์ทกันมาเจอกันตอนอายุ70แล้วมาอยู่ด้วยกันถึง80ปีแล้วก็ สังขารก็สลายจากกันไปมีเยอะค่ะ คนไทยก็มีเยอะเชื่อนะคะไม่ต้องอายค่ะมีความรัก 70-80 ก็ มีได้ค่ะ นะคะขอให้เปิดใจเท่านั้นเองสีชมพูตลอดชีวิตค่ะโอเคนะสวัสดีจ้า บิดสิจ้า